สวัสดีค่ะนะคะ กลับมาพบกับคุณครูในวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้ก็ให้นักเรียนนำหนังสือเล่มที่คุณครูนำมาเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ แล้วนักเรียนเปิดไปที่บทหน่วยการเรียนรู้ที่ สิบเก้า นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ สิบเก้า เรื่องสระอัว ความเราจะมาทำความรู้จักกับสระอัวนะคะ สระอัวเป็นสระอะไร สระเสียงสั้นเสียงยาว อ่าเรามาดูกันค่ะ เขาบอกว่านะคะ สระอัว เป็นสระเสียงยาว สระอัวประกอบด้วยนะคะ ไม้หันอากาศ อ่านักเรียนดูนี่คือไม้หันอากาศ และตัววอแหวน ไม้หันอากาศนี้นะคะ เขียนไว้ข้างบนพยัญชนะ พยัญชนะต้น วอแหวนเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นนะคะ เช่นคำว่าวัว คำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว ให้เขียนสระอัวไว้ข้างบนพยัญชนะต้นตัวที่สองอ่านักเรียนดู เช่นคำว่ากลัวนะคะ กลัวคือกรอใช่ไหมคะ พยัญชนะต้นมีสองตัว ให้นักเรียนเขียนสระอ่าไม้หันอากาศไว้ที่พยัญชนะตัวที่สองนะคะ ตามตัวอย่างเลย คำที่มีสระอัวที่มีตัวสะกดจะใช้รูปวอแหวน และตามด้วยตัวสะกดเช่น อ่า ออัวดออวดนะคะ ไม้หันอากาศจะไม่มีนะคะนักเรียน เพราะว่ามีตัวสะกดนั่นเอง คำบางคำอ่ะอาจจะมีพยัญชนะต้นสองตัวและมีตัวสะกดด้วย ก็เช่นคำว่าหมูอ่าหมวยนะคะ หมวยนะคะ มีพยัญชนะต้นสองคำแล้วมีสระอัว มีตัวสะกดยอยักษ์ แต่เราไม่ต้องใช้ไม้หันอากาศนะคะ ไม่ต้องเขียนนะคะ ต่อไป นักเรียนมาดูหน้าต่อไป ให้นักเรียนฝึกอ่านนะคะ สะกดคำที่มีสระอัว คำแรก วัว สะกดว่าวออัววัว ชั่ว สะกดว่า ชออัวชัวไม้เอกชั่ว ครัว สะกดว่า คอรออัวครัว สวน สะกดว่าสออัวนอสวน กรวง สะกดว่ากอรออัวงอกรวง อ่ะ ต่อไปนะคะ เราก็ไปดูกิจกรรมที่หนึ่งค่ะ ให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวัน อ่ะ ดูซิในชีวิตประจำวันของเราที่เราเจอบ่อยๆ จะมีคำว่าอะไรบ้าง คำแรก มัว รัว กลัว ทั่ว ขั้ว สวย นวด สวม ขวบ ดวง ช่วย ควร ห่วง ท่วม ล้วง ตรวจ พวน กรวด ปลวก หลวม ตำรวจ ตรวจตา ทองม้วน ครวนทำ แม่วัวกินถั่วริมรั้ว สาวสวยช่วยนวดให้ทวด อ่ะเรามาทำแบบฝึกหัดกันต่อเลยนะคะนักเรียนในข้อสองหน้าหนึ่งร้อยสี่ค่ะ ให้นักเรียนเติมสระอัวแล้วฝึกอ่านคำนะคะคำแรกดูจากรูปภาพแล้วเป็นคำว่าอะไรคะ หัวใจอ่ะหัวใจเขียนอย่างไรหออัวหัวอ่ะเติมไม้หันอากาศอยู่ข้างบนแล้วเติมอะไรคะ วอแหวน หัวใจ ต่อไปใบ ใบบัว ใบบัว ต่อไปค่ะนักเรียนเห็นเป็นรูปภาพอะไรเอ่ย รั้วบ้านค่ะเติมอะไรคะไม้หันอากาศลงไปก่อนแล้วเอาวอแหวนมาใส่ตรงช่องนี้นะ ต่อไปค่ะ ก๊อกรั่ว อ่าก๊อกรั่วนักเรียนเห็นไหมน้ำหยดติ่งๆเลยก๊อกรั่วนะคะอ่านักเรียนก็เติมไม้หันอากาศกับวอแหวนลงไป ต่อไปเป็นไงคะตัวสีเขียวๆตรงนี้คือ ตัวหนอน อ่าตัวหนอนนั่นเองเราไปดูที่ข้อสามกันเลยนะคะ ให้นักเรียนเติมตัวสะกดให้คำนี้มีความหมายอ่ะคำแรกคำว่าอะไรเป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง มะม่วงนะคะมะม่วงนักเรียนก็เติม ตัวสะกดลงไปก็คืององูค่ะ ต่อไป นักเรียนดูค่ะ เป็นรูปภาพของช้างแล้วเขาทำไมรูปภาพขยายตรงไหนคะ ตรงงวงช้างเพราะนั้นคำนี้คำว่างวงช้างงออัวงอ งวงนะคะ ต่อไป คำนี้ค่ะ รูปภาพผู้หญิงสวยงามเพราะฉะนั้นคำนี้คือ สาวสวยอ่ะสออัวยอสวยเติม ยอยักษ์ค่ะต่อไป คำนี้ค่ะนักมวย ต่อไปค่ะ เป็นรูปภาพของชาว ชาวสวนนะคะสออัวนอสวน ต่อไปค่ะ เป็นรูปภาพของผู้ชายสองคนมีค่ะ ทำไมคะ อ้วนกับผอม เพราะฉะนั้นคำว่าอ้วน ออัวนออ้วน ไม้โทอ้วน อ่ะ อ้วนผอมนั่นเอง เราไปดูกันต่อเลยค่ะ ในข้อสี่ ให้นักเรียนเขียนคำใหม่ให้ถูกต้อง อ่ะ คุณครูมีพยัญชนะ มีตัวสระแล้วก็มีตัวสะกดมาให้นะคะ เรามาเขียนคำใหม่ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ ชออัวดอ ชออัวดอ ชวดค่ะ เราไม่ต้องเขียนไม้หันอากาศนะคะ เนื่องจากว่ามีตัวสะกดเป็นดอเด็กนะคะ ต่อไปค่ะ คำว่าอะไร ปออัวยอ ป่วยไม้เอก ป่วย อ่ะ เขียนยังไง ปอปา วอแหวน อ่ะ วอแหวนไม่ต้องมีไม้หันอากาศเหมือนกัน เพราะว่ามียอยักษ์เป็นตัวสะกด แล้วเราก็เติมวรรณยุกต์คือไม้เอกลงไปนะคะ ก็คือคำว่าป่วย คำว่าป่วย ต่อไปค่ะ ดออัวยอ ด้วยไม้โทด้วย อ่ะ นักเรียนก็ดู เขียนดอเด็กลงไปค่ะ สระอัว ดออัว อ่ะ ไม่ต้องเขียนไม้หันอากาศเหมือนเดิม เพราะอะไร เพราะมีตัวสะกดคือยอยักษ์แล้วเติมไม้โทลงไป ต่อไปนะคะ คำว่า ร่วม ใช่ไหม รออัวมอรวมไม้เอก ร่วม อ่ะ เขียนรอเรือลงไปค่ะ สระอัว อ่ะ สระอัวไม่ต้อง สระอัว เพราะว่าเรามีตัวสะกดก็คือไม่ต้องเขียนไม้หันอากาศเหมือนเดิม เขียนมอม้าลงไป แล้วเติมอะไร วรรณยุกต์ ไม้เอก ต่อไปค่ะ หอยออัวกอ อ่ะ เขียนพยัญชนะต้นสองตัว แล้วเติม วอแหวนไม่ต้องเติมไม้หันอากาศนะคะ เนื่องจากมีกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะ ก็จะอ่านได้ว่าหยวก อ่ะ ทบทวนคำใหม่อีกครั้งหนึ่งก็คือคำว่า ชวด ป่วย ด้วย ร่วม หยวก ข้อห้าเลยนะคะ ต่อไปเราไปดูข้อห้ากันเลย ดูรูปภาพแล้วเติมคำนะคะ ให้เป็นคำศัพท์ที่ตรงตามรูปภาพที่เขากำหนดให้ อ่ะ คำแรก รูปภาพของอะไรคะ ขวดใช่ไหม อ่ะ ขวดเขียนยังไง ขอ อัว ดอ ขวดไม่ต้องมีไม้หันอากาศ ต่อไปคำว่า หมวกค่ะ หอมอ อัว กอ หมวก ต่อไป เป็นผักชนิดหนึ่งนะคะ อ่าเขาบอกเขาเรียกว่าบวบนะคะ บวบบอ อัว บอ บวบ ต่อไปค่ะ นักเรียนเห็นรูปภาพของแมว เขาทำขยายตรงนี้ตรงหนวดนะคะ นักเรียนเขาเขียนคำว่าหนวดลงไป หอนอ อัว ดอ หนวด และภาพสุดท้ายคำว่าอะไรคะ เป็นผลไม้สีเหลืองๆตรงนี้ อ่าดูจากรูปภาพแล้วคือกล้วยก็คือกอลอพยัญชนะต้นสองตัวนะคะ แล้วกอลออัวยอกลวยไม้โถกล้วยนะคะ ไม้โทจะอยู่ตรงลอลิงค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนคัดคำที่กำหนดให้ให้สวยงาม คุณครูมีคำศัพท์นะคะ ในรูปหัวใจ คำแรกคือคำว่ามัวซัว มัวซัว ช่วยด้วย ช่วยด้วย ปวดหัว ปวดหัว อ้วนท้วน อ้วนท้วนนะคะ อ่าให้นักเรียนคัดเองนะนะคะ คุณครูไม่ต้องคัดให้ดูนะคะ ต่อไปเราไปดูนะคะ การสรุปความเกี่ยวกับสระอัวกันค่ะ สระอัวเป็นสระเสียงอะไรคะ ใครตอบไม่ได้ไปดูที่หน้าไหน หน้าหนึ่งร้อยสองค่ะ สระอัวเป็นสระเสียง ยาว อ่ายาว ยออา วอยาวนะคะ สระเสียงยาวประกอบด้วยรูปอะไรคะ อ่านักเรียนมาดูซิประกอบด้วยรูปอะไร ไม้หันอากาศ อ่ารูปไม้หันอากาศนะคะ เขียนไว้ข้างบน ข้างบนพยัญชนะต้นและต่อไปอะคะ เป็นอะไรคะ วอแหวน อ่านักเรียนก็เขียนตามคุณครูเลยก็ได้ วอแหวนเขียนไว้ข้างหลัง อ่าข้างหลังพยัญชนะต้น เมื่อมีตัวสะกดจะใช้รูปอะไร รูปอะไรคะ อ่านักเรียนช่วยตอบซิเมื่อมีตัวสะกด ใช้รูปวอแหวน นะคะใช้รูปวอแหวนอ่านักเรียนถ้ายังไม่เข้าใจให้กลับมาดูนะคะหน้าหนึ่งร้อยสองนะคะจะใช้รูปวอแหวนและตามด้วยตัวสะกดเห็นไหมคะ อ่าตรงนี้นักเรียนเข้าใจหรือยังนะคะสรุปอีกครั้งหนึ่งสระอัวเป็นสระเสียงยาวประกอบด้วยไม้หันอากาศนะคะเขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้น และตัววอแหวนเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นนะคะแต่ถ้ามีตัวสะกดเราจะใช้รูปวอแหวนอย่างเดียวนะคะ เอาละค่ะนักเรียนสำหรับในหน่วยการเรียนรู้เรื่องสระอัวนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ